สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะมารีวิวเครื่องซีลสุญญากาศที่ใช้เองแล้วชอบ สามารถทำงานได้ดีมากๆ เลยมาแนะนำและบอกต่อค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
และนี่ก็คือเครื่องซีลสุญญากาศ Spring Green Evolution รุ่น VC-ECO Gen สอง มีรูปลักษณ์หน้าตาสวยงามมากๆนะคะ ผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส ซึ่งมีความทนทานแข็งแรงทำความสะอาดได้ง่าย มีแถบซีลกว้างถึง ยี่สิบเจ็ด เซน แรงดูด ศูนย์จุดแปด บาร์ ซึ่งถือว่าทำงานได้ดีทีเดียวค่ะ การใช้งานก็ง่าย เดี๋ยวเราไปดูปุ่มการทำงานกันนะคะ ปุ่มทำงานปุ่มแรกคือปุ่ม In Out ไว้ควบคุมลิ้นดูดอากาศปุ่ม Start และปุ่มหยุดการทำงาน ถัดไปเป็นปุ่มตั้งเวลาในการซีลนะคะ แสดงผลเป็นวินาทีค่ะ ถ้ากดปุ่มบนจะเป็นการเพิ่มเวลานะคะ กดปุ่มล่างลดเวลาค่ะ และที่สำคัญเครื่องตัวนี้สามารถซีลได้ทั้งของแห้งและของเปียกที่มีน้ำขลุกขลิก เพราะด้านหลังจะมีแท้งไว้รองรับน้ำส่วนเกินค่ะ สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะคะมาเริ่มการใช้งานด้วยการเปิดฝา กดปุ่มด้านข้างสองข้างจะมีตัวล็อกอยู่ กดลงไปและเปิดฝาได้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นแถบซีล ซึ่งมีความกว้างถึง ยี่สิบเจ็ด เซน สามารถใช้ได้กับถุงเรียบทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นถุงซีล ถุงแกง ถุงร้อนถุงเย็นใช้ได้หมดนะคะ ถุงฟอยล์ และถุงกระดาษคราฟค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซีลสุญญากาศกันก่อนค่ะ กดปุ่ม in out นะคะ ลิ้นดูดอากาศก็ออกมาแบบนี้เลยค่ะ ใส่ถุงเข้าไปค่ะ ให้ลิ้นดูดอากาศอยู่ในถุงนะคะ แล้วก็ขอบถุงให้ชนกับตัวเครื่องค่ะ จัดของด้านในให้อยู่กึ่งกลางถุง วันนี้จะเป็นหมูหมักซึ่งมีน้ำขลุกขลิกนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาได้เลย แล้วก็ตั้งเวลาซีลค่ะ ถุงซีลแบบนี้ใช้เวลาประมาณ เจ็ด วินาทีนะคะ เพราะว่าพลาสติกค่อนข้างหนา แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยเครื่องก็จะทำการดูดอากาศอัตโนมัติ น้ำส่วนเกินก็จะล้นไปเก็บไว้ในแท้งด้านหลังนะคะ พอรู้สึกว่าอากาศหมดแล้วก็ให้กดปุ่ม in out ค่ะ เพื่อให้ลิ้นดูดอากาศกลับเข้าไปนะคะ จากนั้นเครื่องก็ทำการซีลอัตโนมัติ เริ่มนับถอยหลังเลยค่ะพอเครื่องดังปี๊บปี๊บนี่คือเสร็จการทำงานค่ะ แถบซีลสวยมากค่ะ แถบซีลจะหนา สาม มิล ฉะนั้นแข็งแรงทนทานไม่รั่วซึมง่ายแน่นอนค่ะ ดูนะคะ แน่นดีมากๆ สวยมากๆเลยค่ะ มาดูถุงแกงกันบ้างค่ะ สวมเข้าไป ตั้งเวลาแค่ สาม วินาทีก็พอค่ะ สำหรับถุงแกงนะคะ กดปุ่ม Start กดปุ่ม In Out เครื่องก็จะซีลอัตโนมัติค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ หรือจะซีลแบบธรรมดาที่ไม่ใช่สูญญากาศก็ได้ แค่กดปุ่มให้ลิ้นดูดอากาศกลับเข้าไปค่ะ แล้วก็วางไปเลย ปิดนะคะ กดปุ่มสตาร์ทได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ กระดาษคราฟค่ะ กดปุ่มสตาร์ท นี่ค่ะ แน่นหนาเลยนะคะ และถุงฟอยล์ อันนี้สักห้าวินาทีค่ะ นี่นะคะ เป็นไงบ้างคะ น่าใช้มากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจสามารถสั่งซื้อได้ในช่องทางช้อปปิ้งออนไลน์เช่น Shopee หรือ Lazada ค่ะ และสำหรับราคาของเครื่องซีลตัวนี้ปกติอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาท พิเศษค่ะ สั่งซื้อวันนี้รับไปเลย ราคาเพียงแค่เครื่องละ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น และพิเศษยิ่งไปกว่านี้ค่ะ ถ้าสั่งใน Shopee หรือว่า Lazada แล้วทักแชทบอกร้านค้าว่ามาจากคลิปแม่ซีนะคะ แถมไปเลยค่ะ ถุงซีลแบบนี้เลยนะคะจำนวน หนึ่งร้อย ใบทันทีค่ะ ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ซีจะแปะลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ในคอมเมนต์จะปักหมุดไว้ให้ค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ